ฐานะสูตร ว่าด้วยฐานะห้าใครๆไม่พึงได้ ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้ อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ ห้าประการเป็นไฉน คือ ฐานะว่า ขอสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของเรา อย่าแก่หนึ่ง ขอสิ่ง ที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาของเรา อย่าเจ็บไข้หนึ่ง ขอสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาของเรา อย่าตายหนึ่ง ขอสิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของเรา อย่าสิ้นไปหนึ่ง ขอสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดาของเรา อย่าชิบหายหนึ่ง อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกไม่พึงได้ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ย่อมแก่ไป เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา แก่ไปแล้ว เขาย่อมไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นแก่ไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมแก่ไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ล่ำไหล ทุบอก คร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง สู้ผอม แม้การงาน ก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ แม้พวกมิตร ก็พึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว เขาย่อมเศร้าโศก ลำบาก ล่ำไหล ทุบอก คร่ำครวญ หลงงมงาย นี้เรียกว่าปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ถูกลูกศรคือความโศก ที่มีพิษ แทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน ภิกษุทั้งหลาย อีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ย่อมเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ของปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ย่อมตายไป สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ของปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ย่อมชิบหายไป เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว เขาย่อมไม่พิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความชิบหาย เป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นชิบหายไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมชิบหายไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ล่ำไร ทุบอก คร่ำครวญหลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง สู้ผอม แม้การงาน ก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ แม้พวกมิตรก็พึงเสียใจ ดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว เขาย่อมเศร้าโศกลำบาก ล่ำไร ทุบอก คร่ำครวญ หลงงมงาย นี้เรียกว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ถูกลูกศร คือความโศก ที่มีพิษ แทงเข้าแล้ว ย่อมทำตนให้เดือดร้อน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของอริยสาวก ผู้ได้สดับ ย่อมแก่ไป เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว อริยสาวก นั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นแก่ไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาของสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมแก่ไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว พึงเศร้าโศก ลำบาก ล่ำไร ทุบอก คร่ำครวญ หลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กาย ก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงาน ก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ แม้พวกมิตรก็พึงเสียใจดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่ไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่ล่ำไร ไม่ทุบอกคร่ำครวญ ไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่า อริยสาวกผู้ได้สดับ ถอดลูกศรคือความโศก ที่มีพิษ อันเป็นเหตุให้ปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ถูกแทงแล้วทำตนให้เดือดร้อน อริยสาวก ผู้ไม่มีความโศก มีลูกศรปราดไปแล้ว ย่อมทำตน ให้ดับทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย อริย อีกประการหนึ่ง สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมเจ็บไข้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมตายไป สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมสิ้นไป สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ของอริยสาวกผู้ได้สดับย่อมชิบหายไป สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ของเราผู้เดียวเท่านั้นชิบหายไป โดยที่แท้ สิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ของสัตว์ทั้งปวง ที่มีการมาการไป การจุติ การอุปบัติ ย่อมชิบหายไปทั้งสิ้น ส่วนเราเอง ก็เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดา ชิบหายไปแล้ว พึงเศร้าโศกลำบากล่ำไร ทุบอกคร่ำครวญหลงงมงาย แม้อาหารเราก็ไม่อยากรับประทาน แม้กายก็พึงเศร้าหมอง ซูบผอม แม้การงานก็พึงหยุดชะงัก แม้พวกอมิตรก็พึงดีใจ แม้พวกมิตรก็พึงเสียใจดังนี้ เมื่อสิ่งที่มีความชิบหายเป็นธรรมดาชิบหายไปแล้ว อริยสาวกนั้น ย่อมไม่เศร้าโศก ไม่ลำบาก ไม่ล่ำไร ไม่ทุบอก คร่ำครวญ ไม่หลงงมงาย นี้เรียกว่า อริยสาวกผู้ได้สดับ ต่อลูกศร คือความโศก ที่มีพิษ อันเป็นเหตุให้ปุถุชน ผู้ไม่ได้สดับ ถูกแทงแล้วทำตนให้เดือดร้อน อริยสาวก ผู้ไม่มีความโศก มีลูกศรปาดไปแล้ว ย่อมทำตนให้ดับทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ฐานะห้าประการนี้แล อันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือไกลๆในโลกไม่พึงได้ ประโยชน์แม้เล็กน้อยในโลกนี้อันไกลๆย่อมไม่ได้เพราะการเศร้าโศก เพราะการคร่ำครวญ พวกอมิตรทราบว่าเขาเศร้าโศกเป็นทุกข์ ย่อมดีใจ ก็คราวใดบัณฑิต ผู้พิจารณารู้เนื้อความ ไม่หวั่นไหว ในอันตรายทั้งหลาย คราวนั้น พวกอมิตร เห็นหน้าอันไม่ผิดปกติของบัณฑิตนั้น ยังเป็นเหมือนอย่างเดิม ย่อมเป็นทุกข์ บัณฑิต พึงได้รับประโยชน์ในที่ใดๆด้วยประการใดๆเพราะการสรรเสริญเพราะมนต์ เพราะกล่าวคำสุภาษิต เพราะการบำเพ็ญทานหรือ เพราะประเพณีของตน ก็พึงบากบั่นในที่นั้นๆด้วยประการนั้นๆถ้าพึงทราบว่า ความต้องการอย่างนี้อันเราหรือผู้อื่นไม่พึงได้ไซ ก็ไม่ควรเศร้าโศก ตั้งใจทำกรรม อย่างมั่นคง โดยพิจารณาว่าบัดนี้ เราจะทำอะไรได้
เจ้าค่ะภันเตลำดับต่อไปก็ขอโอกาส นิมนต์ภันเตเมตตา อนุโมทนาให้กับญาติโยมแล้วก็เด็กๆด้วยเจ้าค่ะ
พวกเรา ทั้งนักเรียนทั้งคุณครูนะทั้งผอ.แล้วก็ท่านนายก เราก็จะมาทำจิตนะให้เป็นบุญเป็นกุศล ในการถวายทานหรือในการ ทำบุญในเรื่องของข้าวปลาอาหารอาหารแห้งนั่นเองนะที่เราได้ทำในเช้านี้เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลสำหรับตัวเราเองด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะ ให้เราระลึกถึงความดีที่เราได้กระทำมาในเช้าวันนี้นะ ให้กับมาผู้ที่รองรับหรือสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยนะ ต่อไปก็ให้เราทำจิตให้เป็นบุญเป็นกุศล ภิกขุก็จะให้อนุโมทนา ในสถานที่นี้พร้อมกันนะ กาเรททันติสปัญญาวทัญญูวิตมัจจรากาเรนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิโส วิปัสสนมนาตัสสวิปุราโหนติทักขินา เยตถาอนุโมทันติวยาวัจจังกโรนติวานาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโน ตัสสมาทเตอปติวานาจิตโตยตาทินังมหาปรัง ปุญญานิปรโรกสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่ได้กระทำในเช้านี้ด้วยนะทุกท่านทุกคนด้วยนะแล้วก็เด็กๆด้วยนะสาธุ ก็ขอเจริญพรท่านนายกนะวันนี้ได้มาเป็นประธานในโรงเรียนแห่งนี้นะ เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจก่อแต่เด็กต่อเด็กๆด้วยนะก็ขออนุโมทนาท่านนายกด้วยสาธุ